แล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยเอาคืนไป ผมจะบอกนายว่า 10,000 อ๋อ ใช่ นี่ของผมจะเอา 10,000
ครับ
เอาคืนไปค่าน้ำมัน
ครับ
ผมจะบอกนายให้แค่นี้อ่ะ
ครับ ครับ
น้องลูกหลานมันขอค่าน้ำมันค่าข้าวกลับไป
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เอาไป
ขอบคุณครับ
แล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยเอาคืนไป ผมจะบอกนายว่า 10,000 อ๋อ ใช่ นี่ของผมจะเอา 10,000
ครับ
เอาคืนไปค่าน้ำมัน
ครับ
ผมจะบอกนายให้แค่นั้นอ่ะ
ครับ ครับ
น้องลูกหลานมันขอค่าน้ำมันค่าข้าวกลับไป
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เอาไป
ขอบคุณครับ
แล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยเอาคืนไป ผมจะบอกนายว่า 10,000 อ๋อ ใช่ นี่ของผมจะเอา 10,000
ครับ
เอาคืนไปค่าน้ำมัน
ครับ
ผมจะบอกนายให้แค่นี้อ่ะ
ครับ ครับ
น้องลูกหลานมันขอค่าน้ำมันค่าข้าวกลับไป
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เอาไป
ขอบคุณครับ